สำบายดีพี่น้องสำบายดี FC สุหมองสุบอนพี่น้อง พ้อกันคือเก่าช่องพ่อดีแทค ครอบครัวเจ้สายพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวเช้ามื้อนี้ จะไปเกี่ยวหญ้ามาแล้วก็ใส่พุ่นต้นไม้พี่น้อง เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้ถ้ามีน่องไก่ ทอดกับอันหยังอะนะแกง
อ่อม
แกงหรืออ่อม
แกงอ่อม
คืนจะคือเฮ็ดอันน่ะ นั่นก็ ต้มยำเด้ มามาพี่น้อง
มอมมอม กินกันอะไรได้กับปลาผู้ใด ท้องปั่นมักใหญ่
สวัสดีพี่น้อง
ทำไม
สวย
อ้าว
แจ่วพริกดิบ
มาจอดไปกลับคืนรถไปวะ คิดว่าสิเขาเฮือน
ขม
อ๋อบอกเขามาส่งลูก บ่ได้ฟังบ่ว่าในครูผักสดเซย
เรื่องยังวันจันทร์เขา
จันทร์นั่นแหละเขาผักสดเซยเป็นครูแห่งชาติ
อืม
อันนี้กับบริพังคู่แล้ว ข่อยสิไปโรงเรียน
เนาะ อ้าวเฮ็ดหยังกันเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
ต้มยำน่องไก่ อันนั้นแกงบ่แม่นขัวดอกต้มยำ
ต้มยำนะขอบริษัทเนี่ย
เนาะมันคือยำ
แกง
จำเจียวกับพริกดิบ ไก่หมกปลาแดกสุดยอด เจ้าก็บ่พักเลยเนาะ
ผักไหม
มันก็เปื่อยอยู่ได้แล้วเนาะ
มันเนี่ยผัก
ผักผัก
เวลาแม่เกลือขาวอยู่คนละที่แมวกันนะ เกลือเทละโตสองโต กินกระปิ่งปลาผม เราโทรถามไก่แม่ตัวนี้เป็นมันอยู่
แมวตัวน้อยนะ ทำไปทำอีกเป็นแมวเถิกตัวใหญ่ๆนะ แมวเถิกบอก มันไปอยู่น้ำเจ้าบะตัวเจ้าเห็น
มันยาวคิดเลย
มันแม่เครื่องข้างกระดำ
ไปถึงน้ำมุน
เรื่องหงมันขึ้น หัวหูเขา
เรื่องเจ้านะ
อ้าวขา
กินผมมักชอบ
ฮะ อันนี้นะตอนเมื่อแซ่บหน้ามันแซ่บ
พัดขาไปเลยโอ้ยห่อนเลย ห่อนจะเศร้าใช่ปะ เลือดเป็นน้ำขาวคั่วออกมาแล้วห่อนเนาะ อย่าน้ำ เสียบพัดลมไหมแม่ลูก กินข้าวเกลือแตกมันผักเลย คนที่มาอีกบ่ได้อย่ามาใกล้ โทรศัพท์ไร เสียงดัง
พี่น้องมาซื้อไหม ซื้อไม่ได้ทำในมือนี่ ซื้อเงือกซื้อ มันยาก
ถือมันจะตีเราได้ตับเลยพี่น้องเลย มักมอดมันซื้อกลางของเขา สีทำเข้ม
ข้าแล้ว
เอามา
มันกินแล้วคน
ได้เอามาเอา แดกกระดูก
น้องขอดบ่เห็น
มีออมจับ
เรื่องอะไรง่วงไปปล่อยเรื่อง
ปล่อยไป
ปล่อยเรื่องบกินเนื้อหน้าต้นเนื้อ
ได้มันกินข้าวเขาได้ลูกเอ้ย
มันบ่อยู่ฮะ
แม่มันน่ะ
ผูกไว้
อีแดงก็มันอีขาวน่ะ แล้วก็อี
ผูกแม่มันนี่กับลูกมันเล่นทั้งใต้ทั้งเหนืออยู่ แล้วมันสิอยู่จุดเดียวกันนี่
มันแล่นเนี่ยมันแล่นแล้วเนาะ
ก็มันดีใจเหอะ
ไปทางนี้กันยังทางหนึ่ง
เนาะ
มันกินข้าวเขาแล้ว
มันผูกไว้แทบกุกเสือกเนาะ ผูกแค่สามตัว ปลามันกินลูกมัน เขาก็อยู่ในกกตาดมัน ทางเขาหน้าบักเติ้ล
ชื่อเติร์ด น้องเติร์ด
หืม
น้องเติร์ด เขาเอิญนะน้องเติร์ด
กินได้จากหญ้ากับบริเกี่ยวแต่ลูกเกี่ยวหญ้า มีความรับผิดชอบนั่นนะ บ่ตื่นแต่เช้า เขา แบบเป็นบุรุษสองสอง โอ้ปลาแดกตอนแซ่บ พูดนะ พอเกี่ยวมาเลยสองสอบ ถ้าเราเกี่ยวเท่านั้นเนาะ แซ่บพี่น้อง อีแดงอีขาวอีด่าง ผูกไว้เอา ปล่อยลูกไปกิน
เจ้ากระไรลงให้มันแล้วก็ผูก น้ำชอม
ใหญ่ไม่ค่อยแห้งกูบ่จัก
ลายโตมันกุ้มแหละ ลายโตเป็นแสง เจ้าหัวมันแสงเขาอยู่จัก
ฝากไว้เพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบพระคุณในการรับชมเนาะสบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเอ้ย